ฝ่ายเนเมียวสีหบดี เมื่อมาเยี่ยมมังมหานรธาที่ค่าย ก็ได้เห็นท่าทีของทหารที่ยกมาทางทวายนั้นผิดปกติอยู่ ก็รู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังถูกระแวงสงสัย จึงเตรียมพร้อม โดยเรียกทหารที่ยกไปตีทางปราจีนบุรี ให้รีบกลับมา อีกทั้งยังกำชับทหารในสังกัดของตนให้ตั้งมั่นไว้ อย่าได้ประมาท ความกดดันของค่ายใหญ่อังวะทั้งสองค่ายนั้นก็มีอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็เริ่มคลี่คลายไป เมื่อมังมหานรธาเสียชีวิต เนเมียวสีหบดีก็เข้ามากุมอำนาจอย่างรวดเร็ว และบังคับให้ทหารทั้งสองค่ายปกปิดข่าวการเสียชีวิตของมังมหานรธา เพราะเกรงว่าจะเกิดความโกลาหล อีกทั้งเพื่อไม่ให้ฝ่ายอยุธยาทราบ จึงเรียกบรรดาแม่ทัพรองของมังมหานรธามาร่วมประชุมกัน ตกลงแจ้งข่าวไปให้พระเจ้ามังระเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งทหารฝ่ายของมังมหานรธาคงแอบแจ้งข่าวเกี่ยวกับความผิดปกตินี้ไปด้วย และทันทีที่พระเจ้ามังระทราบข่าว ก็แต่งตั้งเจ้าเมืองมอตมะ ชื่อเมงเยเมงละอูซนาเป็นแม่ทัพให้มีอำนาจสิทธิ์ขาดในกองทหารของมังมหานรธาทั้งหมด